โอ้ยมีสี่ครับมีห้าแน่นอนครับดอกนี้ โอ้โหห้า combo ครับทุกคน ห้าฟรีอุ้ย สิบฟรีครับ ยี่สิบอืมเกือบยี่สิบฟรีนะครับ โอ้โห bet ร้อยห้าสิบครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เพื่อนสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อตสุดฮิตอย่างโรม่านะครับ ตอนนี้เวลา สิบหก สิบห้านาทีนะครับก็ สี่โมงกว่าๆนะครับกับงบแปดร้อยบาทนะครับมาดูครับว่างบแปดร้อยนะครับกับสี่โมงกว่าๆเป็นยังไงนะครับ ผม ไปนี้เลยครับ สาม สอง หนึ่งไป ไปสวยครับ บวกมาหลายวันแล้วครับวันนี้ดูลางสังหรณ์ไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ครับ ไปครับ มาได้อยู่ อือหือ ไม่ต่อให้ด้วยนะครับ ลองนี่เทอร์โบ โอ้โหมาครับทุกคน เทอร์โบครับได้เรื่องเลยครับ stop stop มาได้อยู่ครับ ขอลด bet นิดนึงครับทุกคน อืม โอ้โหข้างบนข้างล่างสวย โอ้โหเกือบได้อีกแล้ว อืมไม่มา โอ้ยได้อยู่ครับ สองสวยครับ ไม่ต่อครับทุกคน สามสิบอีกสักหนึ่งครั้งครับ มา โอ้โหลายนี้ไม่ได้เลย ได้อยู่ สองคอมโบครับสอง อืม ถือว่าโอเคนะครับ ตอนแรกใจไม่ค่อยดีนะบวกมาหลายวัน ยังได้อยู่ครับทุกคน อืม ยัง โอ้โห ผมว่าต้องมาแล้วอ่ะ สาม สอง หนึ่งไป เอาไม่มาครับทุกคน สาม สอง หนึ่งไป มา โอ้โหเกือบสวยครับทุกคน อืม สามคอมโบนะครับไม่ติดสี่ นะเสียดายครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บวกมาหกร้อยนะฮะ อืมมันสวยพอดีเลยผมแต่ผมอยากต่ออ่ะ ผมขออีกร้อยหนึ่งแล้วกันครับ นะ ผมขอโอ้ยสวยครับ โอ้ bet สามสิบทุกคน อือหือ โอ้ bet สามสิบ โอ้ได้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยพอดีเลยครับ ผมว่ามันมาดีครับไปต่ออีกสักหน่อยดีกว่า อืมว้าวครับทุกคน เริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับทุกคนโอ้โหเกือบสวยครับทุกคน อืม น่าจะเลิกอุ้ยอือหือได้ครับทุกคน มาอยู่ครับมาอยู่ โอ้โห อืม อุ้ยอันนี้ได้ครับ สอง สาม combo ครับทุกคน โอ้ยมีสี่ครับมีห้าแน่นอนครับดอกนี้ โอ้โหห้า combo ครับทุกคน ห้าฟรีอุ้ย สิบฟรีครับ ยี่สิบอืมเกือบยี่สิบฟรีนะครับ โอ้โห bet ร้อยห้าสิบครับ bet ร้อยห้าสิบบวกมาแล้วหกร้อยห้าสิบนะครับ โอ้ มาลายโอ้ลายนี้ไม่ได้ครับเสียดาย โอ้มาได้ครับ เหลือเจ็ดฟรีครับทุกคน bet ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย มา โอ้โห สวยครับอืม ดอกนี้ big win ครับ โอ้โห ดอกเดียวอยู่เลยครับทุกคน ไปครับเหลือสี่ฟรีครับ bet ร้อยห้าสิบครับ มาอือไม่ได้นะครับ มาอีกสองฟรีครับ โอ้โห เกือบ โล่เกือบเต็มครับทุกคน มาอืม มาอีกยังเหลือหนึ่งฟรีครับ โอ้อยู่เลยครับ ไปโอ้โหเกือบสวยครับทุกคน โอ้จบ สี่พันเก้าร้อย นะครับสิบฟรีครับ ไงดี ครับ ต่อสักหน่อยไหม สักหน่อยครับ ผมว่าสัก ห้าพันเนาะ ลองอีกสักพันหนึ่งแล้วกันครับ อาจจะถึงหมื่นครับ มาลองดูครับ อืม ว่าวแล้วครับ แจกเยอะเมื่อกี้มันก็น่าจะต้องว่าวสักพักหนึ่งแล้ว มาเอามาเริ่มมา มา อุ้ย ว่าวเริ่มว่าวถี่แล้วครับทุกคน โอ้ไม่ได้ครับ เป็นยังไง เป็นยังไง อืม ว่าวถี่แล้วครับ ว่าวแล้วครับ โอ้ ผมว่ารอบนี้ต้องมาแล้ว รอบนี้ต้องมา โอ้ ได้ครับ มาครับทุกคน สอง โอ้โห สวยครับ สามเหลี่ยมนะครับ สวยครับ แต่เป็นองุ่นนะ ได้น้อยหน่อย สามคอมโบครับ สี่ สี่ โอ้โห ไม่ได้สี่ครับ ได้แค่สามครับ มีร้อยห้าสิบนะครับ เสียดายนึกว่าจะได้เป็นร้อยห้าสิบ free spin อีก อืม โบนัสไม่ได้นะครับ ผมขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับ อืม ก็ พอประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ อืม ไม่เอาดีกว่า ไม่ต่อดีกว่าครับทุกคน ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับผม บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ